ยอมรับค่ะว่าในรูปเป็นเหมือนตัวจริงเพราะว่าไม่มีใครไปนั่งถ่ายรูปไปตัวเองอยู่เหมือนเหล็กขูดค่ะไม่มีใครไปนั่งถ่ายรูปไปตัวเองอยู่เหมือนคางคูดค่ะเข้าใจไหมคะคือแบบเราซื้อห้องมาเพลงค่ะเราก็ต้องถ่าย
รวมคลิปของเหล่าซุปตานางเอกที่ช่วงกักตัวอยู่บ้าน แบบนี้ก็มักจะมีอะไรฮาๆมาเล่นแก้เหงา และทำเอาแฟนๆหัวเราะกับความน่ารักของเธอได้อยู่เสมอๆ และวันนี้เรามีความฮาและความน่ารักมาฝากแฟนๆได้ชมกัน จะมีใครบ้างและจะฮาขนาดไหนต้องไปชมกันเลยจ้า
ว่าได้ดีให้สุขภาพอะค่ะ แล้วก็อุ้ย
ราคาหอมแดงไตรมาสนี้สามารถพุ่งสูงกว่านี้ได้หรือไม่ ราคาหอมแดงไตรมาสพิมคิดว่าพิมไม่รู้จักนะพิมไม่รู้จัก อ่าพิมไม่รู้จักอ่าหอมหอมแดงไตรมาสหรือพิมไม่รู้จักหอมแดงไตรมาสเพราะ
ความรักมันกินไม่ได้ เงินนะสิสำคัญที่สุดอะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทำไมคุกกี้ถึงได้ไปหาหมอล่ะเพราะเขาได้สิบกระลุกกระโหลก
กินเหล้าอ่ะ
มากิน
ยังมากิน
เหล้ามันขม
เหล้ามันขม มูดแต่ว่ามันขม
เขาใส่ น้ำมะขามป้อมลงไปในเบียร์
มีคนบอกว่าถ้าพี่ผอมพี่จะสวยกว่านี้ ทำไมเหรอ อ้วนแล้วสวยไม่ได้เหรอ งง
ตัวจริงไม่ตรงปกไงคะ ตรงปกได้ปื้ออะไรอีเปรต กูไม่ใช่นั่งซื่อดีละที่มาเที่ยวตรงปกตรงปกบาอยู่การอุดม รักลา
ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า เข้ามา เทศกาลอะไรก็เลื่อนไปหมดทุกอย่างมันเลื่อนไปหมดเลยอ่ะ มันหยุดไปหมดเลยอ่ะ แต่ทำไมอ่ะ มีอย่างเดียวที่มันไม่เลื่อนอ่ะ คืออะไรรู้ไหม สถานะของฉันกับเขาอ่ะ บ้าเอ้ยไม่เลื่อนสักที
ทุกคนบอกว่าอยากเห็นแฟนของเราได้นะ ที่รักมา มา ผู้ชมเขาอยากเห็นไม่ต้องเขินหรอก มาเร็ว <laughs> ลืมไปกูไม่มีแฟน
ไม่มีหรอกคนที่อยู่ข้างเคียง คงจะมีแต่เหนียงที่อยู่ข้างคอ
ฮัลโหลที่รักแฮกกี้ยังอยู่ รู้ไหมคนทางนี้คิดฮอดอีกแล้วคิดฮอดจนใจสิขาดดังพุดแล้ว
อาเซดูเซดูเซดูเอวีตาฮาไฮ สมาลองกองแกงอาไอมานองมาแนงมับ โอ มีแม็กมีแม็กมีแม็กมานองมาแนงมับ
Boom boom.
Dura, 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 que está dura, mano arriba, porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel.
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น
มีคนบอกว่าถ้าพี่ผอมพี่จะสวยกว่านี้ ทำไมเหรอ อ้วนแล้วสวยไม่ได้เหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้ แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ
ยังไม่มีแฟน ที่ ที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก